ค่ะในวันที่มีการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณารายงานศึกษาการเปิดสถานบันเทิงแบบครบวงจร เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาการพนันผิดกฎหมาย และเพื่อผลประโยชน์ของประเทศในเรื่องของเศรษฐกิจค่ะ ก็มีกลุ่มออกมาคัดค้านนะคะ เพื่อแสดงออกอย่างชัดเจนว่าไม่เห็นด้วยที่จะมีการเปิดบ่อนคาสิโนอย่างเสรี ในขณะที่นายกรัฐมนตรีนะคะกลับมีท่าทีที่ชัดเจน สนับสนุนให้สภาพิจารณาดำเนินการในเรื่องนี้ค่ะ การประชุมสภาผู้แทนราษฎรในวันนี้นอกจากกระทู้ถามรัฐบาลตามปกติแล้วยังมีวาระพิจารณารายงานการพิจารณาศึกษาเรื่องการเปิดสถานบันเทิงครบวงจรหรือ Entertainment Complex เพื่อแก้ปัญหาการพนันผิดกฎหมายและเพื่อประโยชน์ด้านเศรษฐกิจของประเทศที่กำลังได้รับความสนใจจากประชาชนในหลายภาคส่วน โดยในช่วงเช้านายจักรพลตั้งสุทธิธรรมรองประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาการเปิดสถานบันเทิงแบบครบวงจรของสภาผู้แทนราษฎรรับหนังสือจากเครือข่ายภาคประชาสังคม 16 จังหวัด แสดงข้อห่วงใยต่อการเปิดสถานบันเทิงครบวงจร โดยอ้างอิงการติดตามข่าวสารเกี่ยวกับการขยายตัวและอิทธิพลของเว็บพนันที่ได้ส่งผลต่อความขัดแย้งของตำรวจในชั้นผู้ใหญ่ และเรื่องการทำลายบ่อนพนันขนาดใหญ่ในจังหวัดนนทบุรีพร้อมยังยกผลโพลมาอ้างเป็นเหตุผลรองรับในการคัดค้านเรื่องดังกล่าว โดยระบุประชาชนร้อยละ 85.6 ไม่เอาด้วยให้มีคาสิโนหรือบ่อนการพนันมาเปิดในจังหวัดในอำเภอหรือใกล้กับชุมชนของตนเอง รวมถึงอ้างว่าร้อยละ 83.84 ไม่เชื่อมั่นว่าประเทศจะได้รับผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจที่คุ้มค่า หรือสามารถเก็บภาษีได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยและนอกจากนั้นยังมีกลุ่มเครือข่ายคปท.สปปส.และกองทัพธรรมเดินเท้าจากเชิงสะพานชมัยมรุเชษฐ์ทำเนียบรัฐบาล มาชุมนุมบริเวณหน้าอาคารรัฐสภาเพื่อคัดค้านกฎหมายคาสิโนเสรี โดยได้ยื่นหนังสือต่อประธานรัฐสภาผ่านนายคัมภีร์ ดิษฐากร โฆษกประธานสภาผู้แทนราษฎรเป็นผู้รับหนังสือโดยตัวแทนของกลุ่มผู้ชุมนุมได้ระบุถึงเหตุผลที่คัดค้านเปิดคาสิโนเสรีเนื่องจากเห็นว่าเหตุผลที่สภาให้ว่าคาสิโนหรือการพนันถูกต้องตามกฎหมายเพื่อแก้ปัญหาการพนันผิดกฎหมายและนำรายได้มาบริหารประเทศพัฒนาคุณภาพชีวิตนั้นจะมีผลเสียมากกว่าผลดีเพราะต้นเหตุการพนันผิดกฎหมายคือนักการเมืองข้าราชการกลุ่มทุนชั่วรับสวยมีผลประโยชน์ร่วมกันเป็นการแก้ปัญหาไม่ถูกจุดและหากคนไม่มีคุณธรรมมาควบคุมจะพากันทำชั่วกันหมดพร้อมยังยกหลักธรรมพระพุทธศาสนาที่ตรัสไว้ว่าการพนันคืออบายมุขสิ่งไม่ดีคือความพินาศชิบหายสร้างความเดือดร้อนให้กับชีวิตของตัวเองและสังคมเป็นอบายมุขเลวร้ายสูงสุด ขณะเดียวกันฝ่ายบริหารโดยนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องที่จริงๆแล้วเราไม่อยากให้เป็นกฎหมายคาสิโนแต่ต้องเป็นกฎหมายเรื่อง Entertainment Complex ซึ่งจะต้องมีการรวบรวมพวกเศรษฐกิจสีเทาขึ้นมาข้างบนให้หมดจะได้ควบคุมกำกับดูแลเรื่องความปลอดภัยความเหมาะสมและเก็บภาษีได้อย่างถูกต้องซึ่งตนก็เห็นด้วยและเป็นเรื่องที่สำคัญส่วนยังมีกลุ่มเครือข่ายคนที่เห็นต่างก็ต้องยอมรับแต่เราก็มีระบบสภาอยู่แล้วมีตัวแทนของประชาชนอยู่แล้วจะได้มีการชี้แจงกันในสภาทั้งนี้นายเศรษฐาทิ้งท้ายว่าถึงเวลาที่เราต้องมาดูเรื่องของสังคมอีแอบเรื่องนี้มันก็มีอยู่แล้วแต่เราต้องกำกับดูแลให้เหมาะสมฝ่ายความมั่นคงและฝ่ายการปกครองก็จะได้กำกับดูแลให้ถูกต้องซึ่งไม่แน่ใจว่ากฎหมายนี้จะผ่านเมื่อไหร่และจะเปิดได้เมื่อไหร่ซึ่งอาจต้องใช้เวลาพอสมควรในระหว่างนี้ก็ต้องจัดการสิ่งที่ผิดกฎหมายไปอย่างไรก็ตามต้องมาติดตามกันต่อไปว่าท้ายที่สุดแล้วสภาจะมีข้อสรุปในเรื่องนี้และคาสิโนเสรีนี้จะกลายเป็นแนวทางหารายได้เข้าประเทศได้จริงหรือไม่หรือจะกลายเป็นปัญหาสังคมเหมือนกับที่หลายภาคส่วนแสดงความห่วงใยกดดันอยู่